สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์ของเราในวันนี้ กับรายการเสียงกระซิบของวิญญาณ ที่เราจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านดำดิ่งสู่เรื่องราวเหนือธรรมชาติ เรื่องเล่าผี และความลับที่ซ่อนอยู่ในมุมมืดของจิตใจคน วันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งตอนที่เราทั้งคู่อินมาก เพราะเป็นเรื่องผีไทยที่มีทั้งความลึกลับ ความสะเทือนใจ และสิ่งที่ผมคิดว่ามันน่ากลัวกว่าผี คือ กรรม ก่อนจะเข้าสู่บทพูดคุยนะครับ ผมขอเล่าเรื่องย่อคร่าวๆให้กับคุณผู้ฟังที่ยังไม่เคยฟังเรื่องนี้มาก่อน เรื่องนี้มีชื่อว่า เวรคืน บ้านเฮี้ยนปลายทุ่ง เป็นเรื่องราวของดาว นักข่าวหญิงที่เดินทางไปยังหมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่งกับต้น ช่างภาพเพื่อนสนิท เพื่อทำสารคดีเกี่ยวกับบ้านร้างที่มีข่าวลือว่าเฮี้ยนหนักมาก บ้านหลังนั้นเคยมีประวัติเด็กหาย คนตาย คดีไม่คลี่คลาย จนชาวบ้านเรียกมันว่าบ้านเวร เพราะใครเข้าไปก็จะต้องพบเจอกับสิ่งลี้ลับ จนยากจะกลับออกมาแบบเดิม เรื่องราวมันเริ่มจากแค่ความอยากรู้อยากคิด ความคิดว่าผีไม่เคยมีจริง แต่สุดท้ายทั้งดาวและต้นก็ต้องเจอกับเรื่องราวที่ลึกซึ้งกว่านั้น เพราะบ้านหลังนี้ไม่ได้แค่หลอก แต่มันผูกพันกับความผิดบาปในอดีต และคนที่เคยนิ่งเฉย ก็อาจจะต้องชดใช้ ไม่ต่างจากคนที่ลงมือกระทำเอง
โอ้โห แค่ฟังเรื่องย่อก็รู้เลยว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ผีโผล่มาหลอกตุ้งแช่ตุ้งแช่แน่นอนนะวายุ คือขวัญต้องบอกก่อนเลยว่า เราได้อ่านเรื่องนี้ครบแล้วทุกตอน แล้วรู้สึกเลยว่าความน่ากลัวของมันไม่ได้อยู่ที่ผีออกมาหน้าขาวๆผมยาวๆอย่างเดียว แต่มันคือความรู้สึกผิดของมนุษย์ที่มันฝังอยู่ในจิตใจต่างหาก
ถูกต้องเลยขวัญ แล้วสิ่งที่ผมชอบมากคือการเล่าเรื่องแบบวนซ้ำ มันคือ circular structure ที่พอเราไปถึงตอนจบแล้วเราจะแบบ เฮ้ย นี่มันคือจุดเริ่มต้นอีกครั้ง เราวนกลับมาสู่คำถามเดิมว่า ใครคือคนทำ ใครคือคนเงียบ และใครกันแน่ที่สมควรได้รับเวร
ใช่ใช่โดยเฉพาะฉากที่ดาวเริ่มฝันเห็นอดีต แล้วเธอค่อยๆรู้ว่าตัวเองอาจจะเคยอยู่ในบ้านนั้นมาก่อนในอดีตชาติ หรืออย่างน้อยก็มีสายใยบางอย่างเชื่อมโยงกับผู้หญิงชื่อมาลี ที่เคยเงียบไม่ช่วยเด็กๆ ตอนที่พ่อเลี้ยงบุญตันทำเรื่องเลวร้ายกับพวกเขา คือแบบมันบาดใจมากอะ
บาดใจมากและผมว่าความเจ็บปวดของวิญญาณในเรื่องนี้มันชัดมากนะ เพราะผีที่เราเห็นมันไม่ใช่แค่ผีหลอก แต่มันคือความทรงจำที่ตะโกนอยู่ในบ้านนั้น ซึ่งมันไม่ใช่ผีที่แค่อยากหลอกคน แต่คือผีที่อยากให้ใครสักคนจำได้ว่า พวกเขาเคยถูกทิ้งไว้
แล้วฉากที่ต้นหายตัวไปนี่ก็แบบ ว้าว คือขวัญแบบใจหายมาก เขาทิ้งแค่กล้องกับโน้ตไว้ แล้วก็ไม่มีใครเจอเขาอีกเลย ความน่าสนใจคือแม้กระทั่งตอนจบ เรายังไม่รู้ว่าต้นยังมีชีวิตอยู่ไหม หรือเขากลายเป็นส่วนหนึ่งของบ้านไปแล้ว
เออ แล้วตอนจบที่มีตัวละครใหม่ชื่อขวัญ ไม่ใช่ขวัญจิตนะ เข้ามาเป็นนักศึกษาอีกคนแล้วมาเจอกล้องของต้นที่ฝังอยู่ใต้ไม้เก่าๆของบ้าน มันคือการวนกลับมาเริ่มต้นใหม่แบบสมบูรณ์เลย เราไม่รู้ว่าเธอจะเป็นเหยื่อรายต่อไป หรือคนที่จะคลี่คลายเรื่องทั้งหมด
ใช่เลย มันทิ้งปมให้คนอ่านไปคิดต่อ แล้วสิ่งที่ขวัญคิดอีกอย่างคือ บ้านหลังนี้อาจจะไม่ได้อยู่ในแผนที่ แต่ในใจคนมันอยู่เสมอ เพราะมันคือความทรงจำของสิ่งที่ไม่เคยถูกพูดถึง ถูกฝังไว้ ถูกกลบไว้ด้วยความเงียบ และสิ่งที่เรากลัวที่สุดคือ การต้องยอมรับว่าเราเคยเงียบ ในเวลาที่ไม่ควรเงียบอะ
ว้าว พูดได้ลึกมากขวัญ คือฟังแล้วขนลุกเลย ผมว่าเรื่องนี้มันไม่ได้หลอนแบบผีตุ้งแช่ แต่หลอนแบบที่มันเกาะใจเกาะสมอง อยู่กับเราหลังจากปิดไฟนอน คือผมยังจำฉากบ้านไม้กลางทุ่งได้นะ ที่เงียบๆนั่นน่ะ มันกลายเป็นภาพติดหัวไปแล้ว
จริง แล้วการเขียนเรื่องเนี้ยมันไม่ได้วกไปวนมานะ มันกระชับชัดเจน ค่อยๆไต่ระดับความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ แล้วทุกตอนมีประเด็นของมันเองด้วย ทั้งเรื่องเสียงจากใต้พื้น รอยเลือด ร่องรอยของเด็ก หรือแม้แต่การที่ดาวต้องกลับเข้าไปอีกครั้ง ทั้งที่รู้ว่าอาจจะไม่ได้กลับมา
แล้วพีคสุดคือกระจกโบราณนั่นแหละ ที่ดาวมองเห็นตัวเองในอดีต ร้องไห้ เลือดไหลจากตา คือมันเป็นภาพที่ทั้งสวยและสยอง ผมคิดว่ากระจกคือสัญลักษณ์ของความจริงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ มันสะท้อนทั้งตัวเราในปัจจุบันและอดีตที่ยังคงค้างอยู่
ใช่เลย แล้วคำพูดของดาวตอนท้ายที่เธอบอกว่า ฉันจะไม่เงียบอีกต่อไปอ่ะมันคือการตัดวงจรของเวรแบบจริงจัง เพราะก่อนหน้านี้ทุกคนในเรื่องเลือกที่จะเงียบ มองข้ามหรือปล่อยผ่าน แต่นี่คือการยอมรับผิดและตั้งใจจะเผชิญกับมัน
และสุดท้ายบ้านหลังนั้นก็หายไปจากแผนที่ ไม่มีใครจำได้อีกต่อไป แต่คุณผู้ฟังครับ มันยังคงอยู่ในใจพวกเรา เพราะเวรกรรมไม่เคยหายไป มันแค่รอเวลาที่จะวนกลับมาอีกครั้ง
ใช่ค่ะ และถ้าคุณผู้ฟังอยากติดตามฟังเรื่องเล่าเต็มแบบจบครบทุกตอน พร้อมบรรยากาศเสียงประกอบสุดหลอน สามารถกดฟังได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้เลยนะคะ
และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งช่องของเราด้วยครับ ช่องเสียงกระซิบของวิญญาณ เพื่อไม่พลาดเรื่องเล่าหลอนๆที่จะพาคุณดำดิ่งไปกับเงาของอดีตอีกมากมาย
วันนี้เราสองคนขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ถ้าคุณยังกล้าฟังอยู่นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ